สวัสดีครับคุณโบครับวันนี้ก็เข้ามาตัดไหมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทำจมูกไป
ดีค่ะ เปิดมาพอใจมาก100%
เปิดเองมาแบบว่า
แกะเปลือกเอง
ตุรกีสุดๆแบบตามที่ต้องการเป๊ะๆเลย
ใช่ค่ะ
นี่จมูกทรงของคุณโบนะครับใกล้ๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลย14วันแต่งหน้าง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายค่ะ
ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าจมูกมันจะแบบว่าเป็นทรงพุ่งเวอร์ จมูกทรงเดิมของคุณโบก็จะมีความสั้นนิดนึงเนาะแล้วก็ นี่ครับตรงนี้เลยเป็นคนสั้นสำเร็จรูปเลยหมอแบบยัดเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำนานไหมครับทรงเก่า
7 ปีจะเข้าปีที่7
7 ปีจะเข้าปีที่7แล้วใช่ไหมปีนี้ก็เลยมาแบบแก้เป็นเปลี่ยนเป็นทรง Betty Nose เนาะ
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างคนทักเยอะไหม
ทักเยอะบอกว่าหน้าหวานขึ้น
หน้าหวานขึ้นหน้าดูไม่แข็งแล้วตอนแรกจมูกมันจะดูตรงๆเนาะ
Wow. ค่ะ
แล้วก็แบบว่าจมูกจะดูสั้นแล้วก็เห็นแกนชัดมากตรงหัวตา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ตรงหัวตาก็จะหายไปแล้วขอดูหน่อยนะครับคุณโบ นี่มีความฝ่อมาก นี่นะนี่คือทรงเดิมนะครับก็จะมีความแบบเห็นแกนชัดมากตรงนี้ เขาเหมือนแบบไม่ได้เหลาเลย อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยทรง Betty Nose 14 วันนะครับโอเคคุณโบเดี๋ยวเราสอบถามหน่อยว่าฉีดยาชาเจ็บไหม
นิดนึงค่ะนิดนึงพอทนได้
นิดนึงแต่ก็ พอทนได้ลำแล้วก็มีความพึงพอใจสูงมากแล้วก็
พอใจค่ะพอใจมาก
จริงหนูเห็นแล้วแบบว่าสุดยอดมากแบบคุณโบแบบโอ้โหถอดมาแบบจึ้งมากเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคุณโบเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับคุณโบขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาอัปเดตจมูกกันวันนี้ก็เข้ามาตัดใหม่นะโอเคครับสวัสดีครับ